สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บาวเม็ด บ่าวลาวใต้นะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บาวมิตรกับภาพ พี พี เอฟ ซี มารับชมนะฮะถนนหนทางความเจริญนะฮะบาวมิตรอยู่ที่แยกเมกาบางนานะท่านผู้ชมครับ โอ้โห พี่น้อง ใจโตมโหฬารนะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะถนนจักเลนนะพี่น้องเนี่ยผมจะนับให้ให้ดูนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเลนนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหสิบแปดนี่บริไลทั้งนี้แล้วพี่น้องเด้อบรินับทั้งนี้ รวมแล้วก็เส้นนี่ก็จะเป็นสิบเก้าเลนนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นแยกเมกาบางนานะคนไทยหลายๆท่านกะคงจะรู้ดีนะนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหมามิด มามิดมากครับบาโบนะฮะท่านผู้ชมครับบาโบแล้วก็บาวน้ำมนต์ Channel แล้วก็ Story ชีวิต บาวแจ็คนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหถนนเมืองไทยสุดยอดครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้มาจากชลบุรีนะฮะท่านผู้ชมครับนะ ฝั่งนี้ก็จะเข้ากรุงเทพมหานครนะฮะ ว้าวพี่น้องรถติด อาพี่น้อง ถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยนะอยู่ข้างบนก็จะมีอีกนะพี่น้องบ่เม็ดบ่ได้นับข้างบนนะข้างบนก็จะมีอีก แต่ว่าเม็ดคร่าวๆนะประมาณสี่เลนนี่ห้าเลนนี่แหละท่านผู้ชมครับรวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าเลนนะโอ้โหถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยอยากให้อ่า มนุษย์ธรรมมาเห็นนะฮะอยากให้มนุษย์ธรรมเห็นถนนเมืองไทย เพิ่นบอกว่าอ่าเมืองไทยบ่เจริญบ่มีอ่ารถไฟฟ้าบ่มี อ่าทางด่วนบ่มีทางยกระดับนี่ก็คืออีหยังเนาะพี่น้องเนาะอยากให้มาเห็นจริงๆนะ ป๊าพี่น้องเอ๋ย ไปไปเมียก็ไปจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมไปเบิ่งฝั่งโน้นอีกเนาะ ความยิ่งใหญ่อลังการนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห แยกเมกาบางนา ถนนยกระดับท่านผู้ชมครับโอ้ยสอน ไปท่านผู้ชมมาเมียก็จะพา เอฟ ซี นะ เดินไปเบิ่งอีกมุมนั้นนะพี่น้องเนาะ จะได้เห็นในหลายบ่องได้เห็นหลายๆบ่อนนะฮะท่านผู้ชม คนไทยนะสร้างได้จังไดเนาะพี่น้องถนน สิบแปดเลนนะอันนี้มาเม็ดนับตั้งแต่อยู่ชั้นล่างเด้อพี่น้องบ่ได้นับ ชั้นบนนะ ชั้นบนนี่ก็ โอ้โหพี่น้องไง ผมเห็นว่าอยู่ข้างบนเนี่ยกระจายน่าจะประมาณเก้าเลนนะเก้าเลนสิบเลนนะท่านผู้ชมครับ ประเทศเพชรมันไม่เห็นเนาะมันแบบว่าโครงสร้างใหญ่อีหลีนะพี่น้อง ใต้ทางนี่พี่น้องใหญ่หลายผมก็ คร่าวๆนะ ไปไปเก็บภาพตรงโน้นพี่น้อง นี่คือถนนเมืองไทย รถวิ่งมาจากกรุงเทพมหานครจะมุ่งหน้าออกจาก ไป ออก จากกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมไปอ่าเช่น เส้นชลบุรี ฝั่งนี้ครับฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น มุ่งหน้าไปชลบุรีนะฮะ โอ้โหพี่น้องเว้ย ไปท่านผู้ชมไปเก็บภาพตรงนู้นต่ออีกนะ นี่ก็คือความยิ่งใหญ่นะพี่น้อง
แม่ยังคือเราก็ไม่มี
อ๋อโถ ยิ่งใหญ่อลังการอีหลี
ก็ฝากไว้ที่เท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวมีกับท่านบ่าว
มาเมกามากครับ บ่าวป้าต้นวะ
สวัสดีครับ
ป้าต้นกับมาครับบาโบเหมือนกันเนาะบาโบพามาป้าต้นก็ยังตื่นตื่นเต้นแบบตื่นตามันดีเนาะ
แม่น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 
ที่ได้เห็นถนนเมืองไทยเงือดว่าคนไทยมันอ่า
ตื่น
ซ่อนความเจริญไว้ในนี่เนาะก็ยังบ่ได้โอ้อวดเนาะ
แม่นแม่นแม่นคนไทยคือคือคือแม่นแหละคนไทยเพิ่นเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะบ่อวดฉลาดบ่อวดฉลาดบ่ไปว่าบ่บ่ได้เสนอให้คนอื่นเห็นว่าประเทศ
อ่า
อ่าบ้านเจ้าของเจริญแล้วแต่ว่าอยากให้คนอื่นมาเห็นหั้นนะ
เออเป็นบ่ได้
อยากให้คนอื่นมาพบพ้อด้วยตนเองว่าง่ายซะ
เป็นจังไดมาเมีย เอาไปขึ้นรถฟังได้
นะ เอาเลย
สุดยอด
เป็นจังไดเป็นจังได
ตื่นเต้นแฮงเลยนี่
ตื่นเต้นบ่
บ่คิด บ่คิดว่าจะได้มาเห็นความเจริญที่จริงนั้น อ่าถนนหนทางเพิ่นน่ะบ่มีนับได้นะเฉพาะข้างล่างเนี่ยสิบแปดเลน
อ้าวโธ่
สิบแปดเลนบ่ได้นับข้างบนนี่นะ เฉพาะข้างล่างนี่นะสิบแปดเลน แล้ว
ทั้งเทิงอีกเด้
ทั้งเทิงบ่ได้นับบ่แม่นนับบ่ได้มันใหญ่เกินพี่น้อง
อ้าวโธ่
รวมๆแล้วก็อยู่ข้างบนนี่บ่แม่นคร่าวๆแค่เส้นนี่นะ ประมาณสิบกว่าเลน คร่าวๆนะบ่แม่นก็บ่บ่เห็นเนาะแต่ว่า
ทั้งเทิงน่ะหกเลน
เบิ่งแล้ว หกเลนบ่
แม่นไปครับ
อ๋อไปกลับหกเลนพี่น้อง ข้างบนก็หกข้างบนหกเลนข้างล่างสิบแปดเลนยี่สิบกว่าเลนคนไทยสร้างได้จังได
เก้าสี่
ซะสี่เนาะ
เอ
<laughs> บวกเลขผิดนะบ่แม่นก็ได้
อ
เศร้าซีเลนพี่น้องเอ้ยถนนหนทางเมืองไทย อยากให้มนุษย์ทำได้เห็นนะพี่น้องเนาะอยากเห็นมนุษย์ทำอยากให้มนุษย์ทำได้เห็นว่าถนนเมืองไทยนะพันว่าถนนเมืองไทยบ่มีทางด่วนบ่มีทางยกระดับบ่มีทางอ่าบ่มีรถไฟฟ้านะอยากให้มาเห็นคลิปของบ่าวมิตร นะฮะ เพิ่นจะได้ อ่า บ่เพิ่นจะได้บ่ กล่าวหาลอยๆนะฮะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าคนไทยมันจะบ่โอ้อวด จะบ่ บ่อวดเนาะพี่น้องเนาะ คนไทยเพิ่นมีทุกอย่างแล้วมันเจริญไปไกลแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ ฝากไว้นะ อ่ามนุษย์ทำบ้านมะเม็ดนะฝากไว้นะก่อนจะออกมาเว้านะต้องมีข้อมูลนะคนไทยเพิ่นเจริญไปไกลแล้วนะ อ๋อถนนหนทางให้บ่เม็ด ให้แนะนำเนี่ยบ่เม็ดแนะนำบ่ถึกเด้อพี่น้อง คือใหญ่เกินเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมมาเม็ดก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมขอบคุณที่ทุกทุกท่านนะที่เข้ารับชมช่องมามิดคนดีๆนะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอบคุณครับ